อินทรีกับปลา อินทรีอยากกินปลา คว้าปลามาแล้วก็จับมันโบยบินขึ้นไปครับนะ ปลาก็เลยด่าขึ้นมานะครับว่า เดี๋ยวก่อนอินทรีท่านทำแบบนี้ไม่ถูก ท่านเป็นเจ้าแห่งเวหา ท่านน่าจะต้องล่าสิ่งที่อยู่บนพื้นดินสิทำไมท่านถึงมาล่าสิ่งที่อยู่ในน้ำแบบข้าอย่างนี้ล่ะ มันเป็นหน้าที่ของนกกระสาหรือเป็นปลาตัวอื่นไม่ใช่เหรอ อินทรีก็เลยพูดขึ้นมานะครับว่า เจ้ามันก็ไม่ต่างกับเหยื่อตัวอื่นที่ข้าล่านั่นแหละ ข้าขอถามเจ้าหน่อยสิว่า เจ้าอ่ะจะสามารถทำให้ข้าอยากจะปล่อยเจ้าได้หรือเปล่ากันล่ะ ปลาพอได้ยินแบบนั้นมานะครับนะ มันก็เลยพูดขึ้นมาว่า คอยดูเถอะ ตัวของข้าเนี่ยคือพญามัจฉาที่อยู่ในใต้แห่งน้ำตกแห่งนี้ หน้าที่แห่งนี้เนี่ยข้าเนี่ยมีบริวารมากมาย ข้ามีปลาเป็นฝูงๆเป็นของข้าเอง พร้อมจะฟังคำสั่งของข้า เจ้าเชื่อข้าเถอะ ถ้าข้าหลอกปลาสักตัวหนึ่งอ่ะมาเป็นอาหารของท่านน่ะ ท่านจะพอใจไหมล่ะ อินทรีพอได้ยินดีลนี้นะครับ ก็เลยนึกสนุกนะครับ ก็เลยถามขึ้นมาว่าฮึมข้าขอเจ้าได้มากแค่ไหนล่ะ ท่านชอบแบบไหนล่ะ เป็นปลาวัยรุ่นไหมล่ะ ข้าสามารถหาปลาวัยรุ่นให้ท่านมาก็ได้นะ อืม ปลาวัยรุ่นเนื้อมันก็อ่อนอยู่นะ แล้วเลือกเพศได้ไหม ท่านอยากได้แบบไหนล่ะ ปลาตัวเมียที่กำลังวางไข่อย่างนั้นหรอกหรือ หรือปลาตัวผู้ล่ะ ท่านสนใจแบบไหน สุดท้ายแล้วอินทรีก็เลยบินมาจนถึงโขดหินแล้วก็ปล่อยปลาลงมากระแทกหินตายคาที่ อินทรีก็เลยบินโฉบลงมาพร้อมกับหัวเราะเยาะว่า โอ้ไอ้เจ้าปลาโง่เอ้ย เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อเจ้าอย่างนั้นหรอกเหรอ ถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานเจ้าจะตายเจ้าก็อ้างอะไรก็ได้หรอก เจ้าจะอ้างว่าเจ้าเป็นผู้มีฤทธิ์เดชใหญ่มาจากไหนก็ได้หมดหรอก เพื่อเจ้าจะได้ไม่ตาย น่าเสียดายจริงๆ เหยื่อนับร้อยที่อ้อนวอนชีวิตข้าไม่เคยรอดคมเขี้ยวข้าสักครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้อะไร คนเราเมื่อเข้าตาจนนะครับ อะไรก็สามารถเป็นเหตุเป็นผลได้หมดนั่นแหละ